แต่งงานมา28 ปี
28 ปี
ค่ะ
อันนี้รวมคบกันด้วยหรือว่า
คบกันอีก7 ปี
อุ้ยก็เป็น30กว่าปีเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่
ค่ะ
35
ใช่
35
35
อื
ปี
ค่ะ
ม
เจอกันตั้งแต่เอยังเรียนมหาลัยค่ะ ตอนนั้นยังเรียนมหาลัยปี
ค่ะ โอ
ครับ
2แล้วเจอพี่ห้ลุย
พี่หลุยทำอะไรอยู่ในตอนนั้น
ก็แสดงเล่นตลกหน่อยครับแต่เราก็
เอาตอนนั้นก็เป็นตลกแล้ว
เป็นตลกแล้วจนพ่อเขาย้ายมาเช่าบ้านอยู่ใกล้ๆบ้านเขา
ค่ะ
แล้วผมก็ตอนนั้นก็คือชีวิตเราก็คือตลกอ่ะมัน
อืม
ค่ะ
ก็ฐานะเลยไม่ดีแน่นอนก็มาอาศัยพ่ออยู่บ้านพ่อแล้วก็เจอเขา
อืม ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นเป็นแบบสาวสวยมหาลัยที่แบบ
เรียนมหาลัย
โอ้โหแบบว่าตัวท็อปเหมือนกัน
อ่า เขาตัวท็อปเลย
แล้วก็ที่บ้านก็ดู ไม่ค่อยยอมให้ไปวุ่นวายอะไรกับใคร
ค่ะ ไม่ถึงกับหวงมากแต่ก็ไม่ควรมีแฟนในช่วงที่ เรียน
ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะเหมือนตั้งเป้าเอาไว้ว่าลูกน่าจะเรียนจบก่อนนะถึงจะมีแฟนอย่างเงี้ยค่ะก็เลยพอรู้จักพี่หลุยนี่ก็
ค่ะ
จะไม่กล้าเปิดตัวไม่กล้าบอกอย่างเงี้ย
อ๋อด้วยความที่พี่เอเป็นตัวท็อปค่ะแต่ต้องถามว่าแล้วพี่เอถูกใจอะไรพี่หลุยคะในตอนนั้น
อืม
ก็ตอนแรกๆไม่ได้ถูกใจค่ะเห็นเขาแปลกๆแปลกคือเขาจะมีพฤติกรรมแปลกๆ
ค่ะ ฮะ คือชอบอะไรแปลกๆเนี่ยนะพี่เหรอ ค่ะ
เช่น
เช่น เดินเป่าขลุ่ยเสื้อไม่ใส่รองเท้าไม่ใส่นุ่งกางเกงขาสั้นเดินผ่านแล้วก็เป่าขลุ่ยไปเรื่อยตามถนนอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งบังเอิญพี่เอชอบอย่างนั้นเหรอฮะ
ค่ะ
พี่เอก็เห็นแปลกพี่เอก็ชอบดู
ซึ่งอันนั้นคือเรียกร้องความสนใจหรือว่ายังไงคะ
เขาก็ชอบดูเราครับ คือผมอะคือบ้านอะมันเป็นดนตรีไทยผมบางทีเอาระนาดมา
อ๋อ
อ่า
ตีหน้าบ้านเล่นบ้างเป่าคุยแล้วก็เดิน
ค่ะ
บอกว่ามันจะเป็นมีบ้านผมแล้วก็จะเป็นบ้านจิ้มเขาอยู่อีกซอยผมบางทีก็เราจะซ้อมมุกทีผมก็จะเดินเป่าคุยซ้อมเพลงอะซ้อมมุกไปนั่นแหละแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
อืม
ไปเขาก็จะเห็นเขาก็เหมือนขำๆเราอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วเขาเป็นคนตลกอะแต่ผมเป็นคนแบบง่ายๆใส่รองเท้าบางทีรองเท้าไม่ใส่ไม่ก็ใส่เสื้อกล้ามใส่เกงขาสั้นเหมือนจะเป็นประมาณนี้
ค่ะ
นะแล้วก็ไอ้พวกนั้นก็ท้ากันว่า
อืม
แน่จริงจีบเลยจีบให้ได้เลยแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
ค่อยๆจีบจีบจะใช้เวลานานมากพอมันเริ่มยากเราก็เริ่มทำไมนะมันต้องได้ดิอะไรเงี้ย
เอาชนะ
เมื่อชนะตัวเองด้วย
จีบยังไงคะ
แล้วก็ต้อง
วิธี
อ๋อ
มาเขียน
จีบ
สมัยก่อน
จดหมาย
ของพี่หลุยก็คือใช้เขียนจดหมาย
ต้องเขียนจดหมาย
เขียน
ค่ะ
มาแอบเหน็บไว้
จดหมาย
ในกระถางต้นไม้หน้าบ้าน
เขียนว่าอะไรอะคะ
ก็พูดไปเรื่อย
ก็คุยทักก็คุยกันแหละแต่ว่า
เอาชวนคุย
ๆชวนคุย
แต่ผมมาเขียนหนังสือไม่ค่อยเก่ง
ค่ะ
แล้วก็เขาเรียนแล้วก็กลัวอายเขาก็เลยให้น้องอ่ะในคณะเขียนให้แล้วเราก็บอกให้เขาเขียนแล้วก็ไปยัดไว้
อืมอืม
พอเขาอ่าน
แล้วก็บอกเขาว่ามีจดหมายนะอย่างเงี้ย
อ่ามันมารู้กันรู้
อ่า
รู้กัน
กันรู้กันรู้กันแล้วเขาก็จะตอบก่อนเขาไปโรงเรียนเขาก็ตอบไว้
อ๋อโอเค
ค่ะค่ะ
แล้วผมตื่นมาผมก็เอามาอ่าน
แต่ก็แสดงว่ามีใจนะถึงได้ตอบ
ก็เขาถามเรื่องทั่วๆไปอย่างเงี้ยค่ะ
ลึก
ค่ะ
ค่ะ
ผมจะถามลึก
เรื่องเรียนไปเรียนไหมเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เริ่มเพิ่ม
ค่ะ
step การคุยมากขึ้นก็อาจจะเหมือนกับว่า พ่อแม่เริ่มสังเกตแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย ไปมารับไม่ได้แล้วนะอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะเขียนบอกไปว่าช่วงนี้ก็ห่างๆหน่อยอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็คุยทุกเรื่องค่ะเล่าไปเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
อืม
คนยุค
คุยกัน
พี่หลุย
นี้ต้องไม่เข้าใจอ่ะว่ามันแบบมันจะยากเย็นอะไรขนาดนั้น
ใช่ เนาะ
ใช่
เนาะ
มันต้องใช้เวลาและอดทนมาเดี๋ยว
ใช่ค่ะ
ใช่
นี้คือแค่ส่งไลน์อ่านแล้วไม่ตอบก็โกรธกันละอืม
ค่ะ
แล้วสมัยก่อนเราก็มีเริ่มมาอยู่บ้านเขาสักพักเราก็มีมอเตอร์ไซค์แต่เขาไม่นั่งมอเตอร์ไซค์
อืม
เขาไม่นั่งเราจะขับมอเตอร์ไซค์ไปรับที่มหาลัยเขาไม่เอาก็เลยต้องนั่งรถเมล์ไปรับเขาแล้วก็นั่งรถเมล์กลับมาด้วยกันแล้วก็มาลงหน้าบ้านหน้าหมู่บ้านแล้วก็ต่างคนต่างเข้าบ้าน
ค่ะ
Club Friday Show. จะสุขจะทุกข์ก็คือความรัก ต่อให้รักจะเป็นยังไง อาจทำให้เจ็บช้ำแทบตาย ก็คุ้มที่ได้รักสักครั้ง